สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อพี่น้องมา ตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับ เพื่อให้พ่อพี่น้องได้รับโชครับลาภมันหมานำกันเนาะครับผม เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผมให้ FC ทุกคนเนาะครับผมได้ร่ำได้รวยนำกันครับ FC ที่ยังบ่โดนบ่ปังเนาะครับผมงวดต่อไปนี่แหละครับขอให้มันหมานสู่หูสู่คนนะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผม ก็ เป็นแนวทางเนาะครับผม สู้ๆกันต่อไปเด้อครับผมก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับผมก็ขอบคุณ FC เด้อครับ ที่มารับชมรับฟังให้กำลังแรงใจอู๋นำไชยเนาะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาติดตาม มาบอกสอนอู๋นำไชยเนาะครับผม มื้อนี้ก็เป็นเซียนเข้ามาใหม่อีกเนาะครับผมจากพ่อเก่ามาเซียเนาะครับผม พ่อจ่อยกุดจับเด้อครับผม พ่อจ่อยกุดจับครับ จะมาให้แนวทางอู๋นำไชยเนาะครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ ก็เป็นครั้งแรกเด้อครับผมได้ตามพ่อจ่อยกุดจับเนาะครับผมอู๋นำไชยกับท่านได้ เคยเว้ากันกับเพิ่นพร้อมครับผม นี่ก็จะเป็นครั้งแรกครับเว้ากับพ่อจ่อยกุดจับเนาะครับผม ก็ ถ้ามีแนวใดที่บอกอู๋นำไชยได้เด้อครับผมอาจจะเว้าขัดๆติดๆแหน่เนาะครับผมก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อครับ ขอบคุณพ่อจ่อยกุดจับเด้อครับผมที่กรุณาเมตตายอมเสียสละเวลามาให้แนวทางอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ขอให้ ทุกคนร่ำรวยเด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยครับ คลิปตัวเลขแนวทางเด้อครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเลขพ่อจ่อยกุดจับเนาะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับพ่อ
เอออู๋นำไชยบ่
ครับผม
เออว่าจังไดล่ะ
อันใดเนาะครับพ่อ
ว่าจังไดเดี๋ยวลงเลข
แม่นครับผม
เอาลงซองบ่
มื้อนี้มาลงถามแนวทางตัวเลขของพ่อครับ
เดี๋ยว สิเอาเลขจับคู่หรือสิเอาเลขวิ่ง
เอาทั้งสองเลยครับพ่อ
เอาทั้งสองบ่
ครับผม เลขวิ่ง
ตอนนี้เลยบ่
เอาตอนนี้เลยครับพ่อ
เลขบนพ่อวิ่งเก้าตัวเดียว
<laughs> บนวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะพ่อ
เลขล่างก็วิ่งสามตัวเดียว
ล่างวิ่งสามตัวเดียวครับผม
เดี๋ยวพอเบิ่งก่อน
ครับพ่อ
พ่อเห็นไว้ใส่หมูเศร้านี่
<laughs> ครับผม
พ่อจำได้แต่เลขวิ่งนะเดี๋ยว
อ๋อครับพ่อ
แป๊บ แป๊บนึง อัดคลิปแล้วกัน
อัดคลิปแล้วครับพ่อพร้อมแล้วครับ
เอา
<laughs>
เบิ่ง แต่ว่าพ่อไล่ไปให้ไอ้ น้ำเสียอะไรเนี่ยตัวพ่อจับคู่ไว้
อ๋อครับพ่อ
ตัวบนนี่มันสิมีวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะจับคู่ก็คือ90
ครับพ่อ
91 93
จับคู่90 91 93เนาะพ่อ
แล้วก็94
94ครับผม
96 97ตัวเก่า
96 97ตัวเก่า
ตัวกัน 99ได้ล่ะ
ต่อไป99พ่อ
ตัวกันมัน
อ๋อ
99
กันครับผม
เพราะว่าพอเฮ็ดมันได้สองสูตรมันได้เก่าซึ่งสองตัวไม่หามันหาเรียกมันเบิ่น
อ๋อครับพ่อ หาเลขมันเบิ่นเนาะครับผม
บัดตัวล่างบัดนี้
ครับพ่อ
ไอ้03
03ครับผม
13
13ครับ
แล้วก็43
43ครับ
63
63ครับพ่อ
73
73ครับ
มีซ้ำนี่
อ๋อ จับคู่ล่างเนาะพ่อนี่เนาะครับ
งาน
บนนี่มี3ตัวตรงให้ผมบ่ครับพ่อ
พอมีเนี่ยล่ะพอคนเฮ็ดสามตัวเนาะ
อ๋อครับพ่อ แต่ว่าพ่อเน้นไปทางตัวใดครับพ่อบนนี่
บนเน้นไป90 09
9009ครับผม
ล่างเน้น3113ได้ล่ะ
3113ครับพ่อ
แม่น
โอ้งวดก่อนเป็นจั่งใดครับพ่อ
เมื่อก่อนพ่อก็วิ่ง9กับ0อยู่บน
โอ้ติดเก้าอยู่เนาะพ่อ
มันก็เข้า7 9อยู่
โอ้อู๋นำไชยเพิ่งตามพ่อเป็นครั้งแรกครับผม
วันนี้วิ่งล่างพ่อก็วิ่ง2มันหัน2หลัก10ป้อมเด้
<laughs> โอ้23พร้อมเนาะพ่อ
แม่น
สุดยอดเลยครับผม
อยู่ในไร่ไอ้ แม่น้ำเชี่ยนล่ะพ่อส่งไปตลอดเบิ่งในไร่รถ
อ๋อ ครับพ่อ อยู่ใน LINE แม่น้ำเชียเนาะครับผมสถิติเก่าก็มีให้เห็นเนาะพ่ออยู่ใน LINE เนาะครับ
วิ่งอยู่เลขวิ่งล่างสิเอาที่เก่ามันบ่
เลขวิ่งล่าง
ที่เก่าที่พอวิ่งมานี่ มัน10งวด
โอ้มัน10งวดที่พ่อ
10งวดผิดงวดเดียว
โอ้มีโค้งสุดท้ายบ่ครับพ่อของพ่อจ่อยกุดจับครับ
มันน่าจะมีซ้ำนี่ครับตัวพ่อย่ำให้ล่ะโค้งสุดท้ายมันน่ะ
อ๋อ90กับ13นี่เด้อพ่อ
แม่นล่ะแม่น
โอ้ แต่ยังกินแลงล่ะครับพ่อ
บ้านได้กินแล้วพ่อยังอยู่ร้านอยู่ยังบ้านได้ปิดร้านได้พอขายของ
อ๋อขายของที่กุดจับอุดรนี่บ่ครับพ่อ
แม่นอยู่จับใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ใกล้ๆกันตัวนี้
อยู่ไสว่านบ่แม่นบ่
แม่นครับพ่ออยู่ไชยวานนี่แหละครับหนองหานนี่แหละครับ
ไสว่านหนองหานหนองรัก
<laughs> ครับพ่อ
หนองห้วยพ่อเคยไปอยู่
โอ้มาหยังครับพ่อแต่กี้ครับ
ถ้าโดน พ่อไปจะโดนละละ
อ๋อ บ่ฝันบ่ครับพ่อช่วงนี้ครับ
เลขฝันนี่ไอ้ที่พ่อฝันแม่นเลย พ่อสิ เดือนละแสนละแสน ไปซื้อเดือนเลย
ป๊าด ถูกเพราะเลขฝันนี่เนาะพ่อ
แต่เดี๋ยวนี้จะพัด จะพัดพอคำนวณเลขฝันจะบ่แม่น มันว่าอยากฝันซ้ำอันนี้
อืม <laughs>
มันเป็นแนวใดที่พอฝันดีเลย
มันต้องเอาทีละอย่างจักอย่างเนาะพ่อ
งาน
งงครับ
เลขฝันก็ดีไปอย่างหนึ่งเด้
ครับผม
หมูไม่ใช่ มันได้ซื้อคู่เดียว
อ๋อได้ซื้อคู่เดียว
เลขคำนวณมันต้องซื้อหลายคู่
ครับผม
ในงวดลงหันพอกันมันบ่เข้าตัวเน้นตัวล่างก็เน้น2 7 2 9
โอ้ครับผม
มา2 3แล้วก็ได้อยู่ดอกได้บ่หลาย
ได้บ่หลายเนาะครับผม
พอได้ทั้งล่างทั้งบนเน้นวันนะครับ
ครับพ่อ ทั้งล่างทั้งบนเลยครับผม
อายุแสนกว่าบาทอยู่
ครับ เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะพ่อ
ครับผม
มีหยังฝาก FC บ่ครับผม
นี่หยังวะน้อ <laughs> ว่า FC ว่าให้
<laughs>
รวยๆปังๆกันแล้ว
ครับผม
ตรงใจ
ครับ
เราต้อนรับปีใหม่พ่อ
ครับพ่อ <laughs> ครับ
เอาให้ยิ่งรวยๆเลย FC เด้อ
ครับอู๋นำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงนะครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับอู๋นำไชก็ได้ตามพ่อจ่อยกุดจับแล้วเด้อครับผม บนวิ่ง9จับคู่90 91 93 94 96 97กัน99เนาะครับผม เด็กเป๋าเนาะมาเก่าๆนะครับผม ล่างวิ่ง3เนาะครับผมจับคู่03 13 43 63 73ครับผม เน้นไปที่13นะครับผมบน90นะครับเน้นเนาะครับ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพ่อจ่อยกุดจับด้วยครับที่ให้แนวทางอู๋นำไชเนาะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปครับ ขอให้ FC ทุกคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับผม1 กุมภาพันธ์ 2568ครับสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ